จะกล่าวถึงมิตตสัมปทา เมื่อกี้ในอริยทรัพย์ ที่พระศาสดาให้ฝังเอาไว้ มีอยู่ข้อหนึ่งที่กล่าวถึงมิตตสัมปทา นั่นคือ อริยมรรคมีองค์8เกิดขึ้น ประกอบด้วยเหตุภายในและเหตุภายนอก มีอยู่7ประการ มิตตสัมปทา7ประการ สัมปทาคือความถึงพร้อม ความถึงพร้อมที่เป็นมิตร7ประการมีอะไรบ้างประการที่1กัลยาณมิตตตา คือความเป็นผู้มีมิตรดี อันนี้สำคัญมาก พระผู้มีพระภาค อรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าได้กล่าวไว้ว่าการมีมิตรดีนี่ คือทั้งหมดของพรหมจรรย์ ไม่ใช่แค่ส่วนหนึ่ง นั้นเราท่านทั้งหลาย เป็นผู้ประพฤติพรหมจรรย์ศีล8ศีล227ศีล10ก็แล้วแต่หรือผู้เพียรในความดี เราจะไปถึงที่สุดแห่งความดีนั่นคือต้องมีกัลยาณมิตรที่ดี มีครูบาอาจารย์ที่ดีครูบาอาจารย์ที่ดีสูงสุดคือองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าเหนือเศียรเกล้าของเราทั้งหลาย ถึงพระอรหันตสาวกถึงครูบาอาจารย์ที่เพียรดีและปฏิบัติดีดังนั้น การปฏิบัติธรรมการบวชการเข้าสู่พระพุทธศาสนา เราจะได้ดีจะถึงที่สุดแห่งความดี ประการแรกที่สำคัญคือต้องมีมิตรดี ถึงพร้อมด้วยกัลยาณมิตรที่ดีครูบาอาจารย์ที่ดีคอยแนะนำคอยสั่งสอนและเป็น แบบอย่างในการปฏิบัติดี ต้องถึงพร้อมด้วยนะ ปริยัติ คือการศึกษาเรียนรู้ปฏิบัติคือการลงมือกระทำ ปฏิเวทเกิดผลจากการกระทำ และก็เทศนาเห็นไหม4 สเต็ป กว่าจะได้เทศนาออกมาได้ไม่ใช่เรื่องง่าย ต้องเป็นผู้ศึกษาปริยัติ ในตัวรู้ได้เชี่ยวชาญลงมือปฏิบัติเอง เกิดผลจากการปฏิบัติเรียกว่าปฏิเวทค่อยเทศนา ถ้าผ่านกระบวนการ4อย่างนี้การเทศนาก็ ปริยัติวิ่งเข้ามา ผลจากการปฏิบัติที่เราลงมือทำจริงจะส่งขึ้นมา การเทศก็จะไม่ผิดพลาดก็จะได้ปฏิบัติตามที่เทศด้วย อันนี้คือองคุณของผู้เทศนา ไม่ใช่อ่านปุ๊บแล้วมาเทศปั๊บเลยมันข้ามไป2ขั้นตอน มีแต่ปริยัติเรียนรู้เชี่ยวชาญแต่ถ้าไม่ได้ปฏิบัติไม่ได้ปฏิเวทแล้วเราลัดไปเทศนาเลยเนี่ยมันก็ยังบกพร่องไปอยู่2ขั้นตอนมันไม่แน่น ดังนั้นไม่ต้องรีบร้อนจะเป็นครูอาจารย์ สิ่งที่รีบร้อนคือเอาตัวเองเนี่ยเพียรเรียนรู้นั่นคือปริยัติซึ่งพระธรรมคำสอน แล้วรีบลงมือปฏิบัติ ผลจะเกิดขึ้นอย่างแน่นอนถ้าปฏิบัติ ไม่ช้าก็เร็ว และจะออกมาเป็นเทศนา นั่นคือข้อที่1กัลยาณมิตตตา ความถึงพร้อมด้วยความเป็นผู้มีมิตรดี ข้อที่2ศีลสัมปทาศีลสัมปทา ความถึงพร้อมด้วยศีล ศีลมีหลายแบบมีหลายอย่างแต่สำหรับผู้ปฏิบัติแล้ว นั่นคืออินทรีย์สังวรศีล ความสำรวมระวังทาง ตาหูจมูกลิ้นกายใจ ยิ่งกว่าศีลร้อยข้อพันข้อ ถ้าบุคคลใดมีความสำรวมด้วยตาหูจมูกลิ้นกายใจแล้ว ปฏิบัติทำได้ดี ครอบคลุมทุกอย่างเลย ศีลทุกอย่างอยู่ที่นี่ ข้อที่3ฉันทะสัมปทาความถึงพร้อมด้วยความพอใจ ในการสร้างกุศลในการสร้างความดี เมื่อมีความพอใจพึงพอใจแล้ว ความเพียรก็จะตามมาสู่การลงมือปฏิบัติ ข้อที่4อัตตสัมปทา ความถึงพร้อมด้วยความรู้สึกว่าตัวเรานั้นสามารถฝึกฝนได้ พระคุณเจ้าอานนท์กล่าวไว้ว่า อาศัยอัตตาละอัตตา เราก็บุคคลหนึ่งละ มีความเชื่อมั่นว่าสามารถปฏิบัติ ในความดีนี้ให้ถึงที่สุดแห่งความดีได้ คนอื่นก็มีเหมือนเราสองหูสองตาสองขาสองแขน มั่นใจในตัวเอง ตนเป็นที่พึ่งแห่งตน นำธรรมะที่ได้รู้น้อมเข้าสู่ใจตนแล้วลงมือปฏิบัติด้วยตนเอง นี่เรียกว่าความถึงพร้อมในความรู้สึกที่ว่า เราตัวเราสามารถฝึกฝนได้ ให้กำลังใจตัวเอง คือสร้างพลังให้ตัวเอง แต่ส่วนมากจะเอาพลังไปไว้ที่บุคคลอื่น และอาจารย์อื่นแล้วก็วิ่งตามไปสุดท้ายก็หมดพลัง ดังนั้นน้อมเข้ามาใส่ตนสิโอปนยิโก ความถึงพร้อม ด้วยความรู้สึกที่ว่าตัวเราสามารถฝึกฝนได้ มิตตสัมปทา ข้อที่5คือทิฏฐิสัมปทาความถึงพร้อม ด้วยทิฏฐิที่เป็นสัมมาคือความเห็นถูกต้อง ในอริยมรรคมีองค์8ประการแรกคือข้อที่1สำคัญที่สุด มีความถึงพร้อมด้วยความเห็นถูก เห็นต้อง ตามคลองคองธรรม ข้อที่6อัปปมาทสัมปทา คือความถึงพร้อมด้วยความไม่ประมาท นี่ก็เป็นโอวาทในองค์พระศาสดาในข้อสุดท้าย ก่อนจะปรินิพพาน ท่านทั้งหลายจงทำความไม่ประมาทให้ถึงพร้อมเถิด ไม่ประมาทในศีลไม่ประมาทในทานไม่ประมาทในภาวนา ไม่ประมาทในชีวิตจงรีบเร่งทำคุณงามความดีไม่ประมาทในพระธรรม ครอบคลุมที่สุดแล้ว ข้อที่7ข้อสุดท้าย ความถึงพร้อมด้วยมิตรข้อที่7คือ โยนิโสมนสิการะสัมปทา ความถึงพร้อมด้วยการพิจารณา ความใส่ใจความตึกความตรอง คือการทำไว้ในใจโดยแยบคาย ในข้ออรรถข้อธรรมในทุกๆเรื่อง สำคัญที่สุดทุกข้อ ทบทวน มิตตสัมปทาความถึงพร้อมด้วยมิตร7อย่างคือ 1. กัลยาณมิตตตาความถึงพร้อมด้วยการมีมิตรดี ศีลสัมปทาความถึงพร้อมด้วยศีล การสำรวมระวัง ตาหูจมูกลิ้นกายใจของตนเอง มิให้ผิดพลาด ข้อที่ 3 ฉันทะสัมปทาความถึงพร้อมด้วยความพอใจในการสร้างกุศลสร้างความดี ข้อที่ 4 อัตตสัมปทาความถึงพร้อมด้วยทิฏฐิความเห็นที่ว่าตัวเราสามารถฝึกฝนได้ สามารถกระทำให้แจ้งซึ่งพระนิพพานได้ไม่ผ่านตนเองไม่ผ่านคนอื่น ทิฏฐิสัมปทาความถึงพร้อมด้วยทิฏฐิความเห็นถูกต้องตามคลองครองธรรมที่องค์พระศาสดาทรงแสดงไว้อัปปมาทสัมปทาคือความถึงพร้อมด้วยความไม่ประมาท ข้อที่ 7 โยนิโสมนสิการสัมปทาความถึงพร้อมด้วยการทำไว้ในใจโดยแยบคาย ละเอียดอ่อนแห่งความคิดของตน แล้วใช้ชีวิตหรือการปฏิบัติธรรม ก็จะมีแต่ความพินโยความก้าวหน้า ธรรมของพระศาสดาใช้ได้ทั้งทางโลกและก็ทางธรรม ดังนั้น จึงขอท่านทั้งหลายผู้ได้ยินได้ฟังจงไปเพียรกระทำ เพื่อให้ถึงที่สุดแห่งธรรมอนุโมทนา